ในยุคที่ทุกคนสามารถเป็นนักผลิตคอนเทนต์ได้ แต่การที่จะผลิตคอนเทนต์ดีๆ มีคุณภาพขึ้นมาสักหนึ่งชิ้นนั้น มันมีวิธีการทำยังไง มีกระบวนการแบบไหน แล้วก็กว่าจะออกมาเป็นคอนเทนต์ดีๆ มีคุณภาพเขาทำกันอย่างไร ถ้าคุณมีคำถามแบบนี้อยู่ในหัวแล้วก็โครงการ Content Lab อาจตอบคำถามให้กับคุณได้ เดี๋ยวพี่สรุปให้ฟังครับ โครงการ Content Lab นะครับสร้างสรรค์คอนเทนต์ไทยดันไกลสู่สากล ร่วมมือกันระหว่างสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์องค์การมหาชนหรือว่า CEA นะครับร่วมมือกับบริษัทปตท.จำกัดมหาชน โดยกิจกรรมนะครับเริ่มต้นตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์จนถึงกันยายน 2566 ที่ผ่านมาจัดขึ้นที่ TCDC ครับ นายเชิดชัยบุญชูช่วยนะครับรองกรรมการผู้จัดการใหญ่นวัตกรรมและธุรกิจใหม่ของบริษัทปตท.จำกัดมหาชน เป็นหัวเรือใหญ่ครับในการผลักดันโครงการนี้ ซึ่งโครงการนี้นะครับตั้งใจที่จะช่วยให้นักผลิตคอนเทนต์ของประเทศไทยเนี่ยมีความรู้มีความสามารถมีทักษะที่ดีขึ้นอยู่ในระดับสากลครับผ่านซอฟต์พาวเวอร์เพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศนะครับและที่สำคัญครับยังเป็นการดึงดูดนักท่องเที่ยวให้กลับมาสู่ประเทศไทยอีกด้วยครับ Content Lab นะครับได้เปิดโอกาสให้กับนักเรียนนักศึกษาบุคคลทั่วไปครับได้มีโอกาสในการฝึกอบรม แล้วก็เวิร์กช็อปด้านเทคโนโลยีสมัยใหม่ครับไม่ว่าจะเป็น Virtual Production นะครับ XR AR CG 3D Model เป็นต้นครับ โดยทางปตท.ครับได้รวบรวมกูรูชั้นนำของประเทศไทยครับด้านการผลิตภาพยนตร์และก็ด้านดิจิทัลคอนเทนต์นะครับมาให้ความรู้แก่ผู้ที่สนใจและก็ผ่านเข้าสู่รอบอบรม โดยทางปตท.ครับตั้งใจจะเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนศักยภาพเยาวชนไทยด้านเทคโนโลยีดิจิทัลสนับสนุนการสร้างสรรค์คอนเทนต์มีคุณภาพยกระดับนักผลิตคอนเทนต์ให้มีคุณภาพระดับสากลและที่สำคัญเลยครับมุ่งหวังให้ประเทศไทยของเราเนี่ยกลายเป็น Creative Hub ของภูมิภาคอาเซียนด้วย ส่วนคนที่ผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายของโครงการนี้นะครับมีทั้งหมด 19 ทีมด้วยกันแบ่งออกเป็น 2 กลุ่มฮะกลุ่มแรกคือกลุ่มผลิตภาพยนตร์และก็ซีรีส์นะครับมีโอกาสพูดคุยแบบ Business Matching ครับกับค่ายหนังสตูดิโอนะครับผู้ผลิตภาพยนตร์และซีรีส์ชั้นนำของประเทศครับกลุ่มที่2ครับคือกลุ่ม Digital Content นะครับภายใต้โจทย์ Meaningful Travel ครับการท่องเที่ยวเชิงประสบการณ์นั่นเองนะครับซึ่งแต่ละกลุ่มเนี่ยก็จะมีโอกาสได้นำเสนอผลงานของตัวเองต่อหน้าคณะกรรมการในแต่ละสาขาอีกด้วยครับและทีมที่ชนะเลิศโครงการ Content Lab สร้างสรรค์คอนเทนต์ไทยดันไกลสู่สากลนะครับและได้รับเงินรางวัลมูลค่า 50,000 บาทได้แก่ Local Explorer นั่นเองครับ นอกจากนี้ครับดร.ชาคริต พิชยางกูลนะครับผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์หรือว่า CEA เนี่ยบอกว่าโครงการ Content Lab นะครับเป็นก้าวแรกที่สำคัญครับที่ช่วยผลักดันให้คอนเทนต์ของประเทศไทยเนี่ยมีคุณภาพอยู่ในระดับสากลตอบโจทย์ยุทธศาสตร์ในการพัฒนาอุตสาหกรรมภาพยนตร์และซีรีส์นะครับและเพิ่มโอกาสในการผลิตผลงานสู่สากลอีกด้วยครับ นอกจากนี้ครับโครงการ Content Lab รอบต่อไปเชื่อว่าจะมีการอบรมที่เข้มข้นมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็เล็งที่จะเปิดอบรมหลักสูตรเขียนสคริปต์เพิ่มเติมมาอีกด้วยและยังมีเป้าหมายในการขยายโอกาสด้านพื้นที่จัดโครงการไปยังต่างจังหวัดให้กับนักผลิตคอนเทนต์ทั่วประเทศอีกด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจโครงการดีๆแบบนี้นะครับสามารถเข้าไปติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยที่ Facebook Content Lab นั่นเองครับเข้าไปติดตามกันด้วยนะครับไม่แน่นะว่าเราอาจจะเจอกันในการอบรมครั้งต่อไปก็ได้นะครับ